สวัสดีเจ้า ข้าเจ้า น้องอัญชันมณี สุรัชยานันท์วรเกียรติสกุลเทพบดินทร์หินแก้วแววฟ้ามหาไพลินสินทรัพย์แวววับแพรวไพศาลวัฒนวิมานเลิศ รัตนโกสินทร์ศรีอยุธยามหาชัย มหสวรรค์มหันตภัยก่อเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงพิชิตการหานกา มโนกุลอรุณวันประชันพรขจรจิตประสิทธิผลแจมจำเริญเจอจำรัดอภิวัตมหากุลศรีรามเทพนครพิงค์นรสิงห์ขยันยิ่งฤทธิกองเกียรตะคีรี วิมานเทเวศ วิเศษชัยศรีหริกุลชัย มณีนพรัตน์สวัสดีโสภา เทวานรมิตเขลางนครเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีแห่งกรรม อันนี้เป็นปีที่สองของอัญชันนะเจ้า คงจะบ่ลืมสาวเมืองปานคนนี้นะเจ้า ของดีเมืองลำเมืองลำปางมีมากมาย ข้าเจ้าบุ้งจะเอาอย่างมาอู้นอกจากตัวข้าเจ้าแซ่บกว่าลำปางก็มีข้าเจ้านี่แหละเจ้า ข้าเจ้าดีอกดีใจที่ได้มาห่วมกินห่วมตาน ท่านใดจะได้ร่ำใครร่ำใครรวยทุกหวยแจ็คพอตมาห่อมกินห่อมตานตอนพระป่าในต้นเงินของข้าเจ้านี่นะเจ้า ข้าเจ้าไม่ได้มาคนเดียว ข้าเจ้ามากับลูกข้าเจ้า จะได้แล้วขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญห่วมกินห่วมตานครั้งนี้ ขอให้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วอย่าลืมคิดถึงของดีลำปาง คิดถึงอัญชันมณีเจ้า ขอบคุณเจ้า
ปกติลูกแก้วก็ต้องขี่คอคุณพ่อนะเจ้า
มาใหญ่ข้าไก่ขาเดียวก๋วยเตี๋ยวปูโยง ลูกโป่งป้าสีป้ากันเวทีรอบมากอีกลับกลับนะเจ้า น้องหมายเลขหนึ่งน้องแก้วมณีสี ลำปาง น้องหน้างาม
ห้ามพูดคำผวน
ฟังไปคือคือเจ้า ถ้าเขามีตังสาวบาทเขาคงแบบสามารถซื้อข้าวได้หนึ่งมื้อแต่ว่าถ้าเขาน่ะเจ้าเอาตังสาวบาทไปใส่บนยอดกฐินในวัดเจ้าเขาสามารถกินข้าวกินขนมบาอันเลยเจ้า ฟังไปคือคือเจ้า
เอาเร็วๆละ
อายครูบ่รู้วิชา อายภรรยาบ่มีบุตร แต่ถ้าอยากเสี่ยวสุดๆ อย่าได้อายตูดอายกระเทยนะเจ้า เรียนท่านประธานการจัดงาน และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่าฮัก ขอบคุณการต้อนรับที่อบอุ่น ผู้เข้าประกวดหมายเลขสอง น้องพลอยเจ้านารีรัตน์โรจน์หวาน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยนาฏศิลป์เจียงใหม่ วันนี้พลอยเดินทางมาจากจังหวัดแปร่นะเจ้า ยังใดแล้วพลอยขอกำลังแรงเชียร์แรงใจ ไข่ปรบมือให้พลอยนั้นก็ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะเจ้า ขอมาลัยให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อย แล้วสาวน้อยคนนี้จะบ่ลืมนะเจ้า อโรคยาปรมาราภา การบ่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐ อโรคยาปรมาราเทย การมีเมียเป็นกระเทยดีเลิศประเสริฐศรีขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้าสำหรับสาวงามหมายเลขสองของเรานะเจ้านารีรัตน์รสหวานนะเจ้า กำดีๆนะไหมอ่ะหลายปันนะ
เข้าเออเข้ากอบอะเข้าเนาะเข้าแล้วเนาะอะอ๋อแต่ก่อนข้าเจ้าก็มีอย่างเนี้ยเนาะจื่อแต่ก็จื่ออันนางสาวอันเออนางสาวเหรอจื่อแต่จื่ออันน้องลือว่าอยู่แห่งโดมเจียงใหม่นะเออการศึกษานั่นก็จบป สี่เกิ่งเนาะพอครูไล่ออกไปเหี่ยตรงนั้นมันซ่อมยิงนกยิงหนูยะกะบรรลุงก้อยแค่ยายกับมาจ้างเนี่ยเลยมาเกาะคาลำปางมาห้ามจ้างขายยาลูกก้อยฮะ มาขายยาลำปางแต่ก่อนเหรอป่อมันเออป่อมันนี่เหรอเออพ่อแม่เฮาแม่หอนมาจ้างนี่ยายเข้าเข้าบ้านนั้นบ้านนี้ยาผงเออยาผงยาลมยาหลายอย่างมือจิ้มก่อนน้อยอ่ะ
ยาอย่างเจ้าอีแม่ ข้ามาขายบางป้ามันมี ยากาพระเจดีย์อินแขวนนะเออ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยยาอินแขวนนะยาของอันท่านอันปุณศรีแล้วเนาะก็เนาะยาท่านเปิ้ลน่ะยาเออยาลำปาง
เออ
แต่อันปอกคำมั่นมณีนานเนี่ยเปิดแป่งยามาลูกข้าเจ้าชอบอกชอบใจก็มาสมัยสงครามญี่ปุ่นแล้วใหม่ลูกมันหนีกันมานะหนีกันไปเงียบเงียบระเบิดต้องตุ้มเออกับไปหมู่ไปจุ่มนะโตคันตุ้มก็หุยมาตั้งเหนือก็ตุ้มหุยมาตั้งใต้คนเอากันมาหนีมาลำปางไปอยู่เกาะขาพี่ลูกโอ้ยต้องมาปีเพิ่งหาจำจอกหรอก
เออ
ต้องมาปีสองพันห้าร้อยอันเออสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกอันหรอ หอบลูกหอบเต้ามาอยู่ลำปางพี่หรอ
ขอบคุณพี่น้องหมู่เฮาชาวเหนือ น้ำใจงามเหลือที่ช่วยกันเกื้อหนุน เป็นกำลังใจให้กระสาคิดใจ เมตตาการุณบอกกันเงินหายใจหาอันใดก็ขอให้เจริญนะ เพื่อเจริญเจริญ เจ้าขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาววัดปงสนุกทุกท่านนะเจ้าข้าเจ้านางสาวนาราดาวบุญเรืองนะเจ้าจะเล่นสุวรรณนุกนิกนะเจ้าโลตัสปงสนุกส่งเข้าประกวดนะเจ้า สวัสดี
สิบเหลี่ยมสาวเหลี่ยมปอตะเลี่ยมใบแขมสิบแหลมสาวแหลมปอตะแหลมใบเข้า สิบเล่าสาวเล่าปอตะเล่าเดินเหียง สิบเสียงสาวเสียงปอตะเสียงแมงว่าง สิบจ้างสาวจ้างปอตะจ้างเอราวัณนะเจ้า สวัสดีเจ้า น้องมะนาวเกตถวาเทคนี้นะเจ้า หมายเลขห้านะเจ้า จะได้ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ยกมือสิบนิ้วกายกิ้วเกศา ยกมือวันทาไว้สาลาสร้าง นมัสการหลวงพ่อเสวสวาทวัดปงสนุกเหนือรวมถึงท่านเจ้าอาวาสและแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าเด่นพระภูมิเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะเจ้า กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้มีเกียรติทุกท่าน ฟ้าใส
โอ้ไม่เป็นรู้ละจะไหน
ฮัลโหลเทส ฟ้าใสใจสั่งมาผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบหกอายุห้าสิบห้าปีอาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัยแห่งหนึ่ง วันนี้ไม่ได้มาเล่นนะเจ้าอุตส่าห์ลางานไปล่วงหน้าไปสองเดือนเวลา บริษัทรปภจะเป็นตายจ้างมันเตอะ สุมาได้เจ้าก็ขอมาเมื่อหมดวิธีพ่อแม่ก็กลับเจ้า นอกนั้นกันแล้วแต่
มีอย่างมาวันนี้มีอย่างมา
ตานน้ำขอให้เป็นเศรษฐี
ยะถาได้ยัง
ตานแว่นวีขอให้เป็นนางฟ้า ตานมา จะง่าย ตานถ้วยกะไก่จะได้ผัวคนลำปางหนา ตานห่อตานเฮือนจะได้อยู่สุขสบาย ตายไปผู้อยู่ภูมิไหนขึ้นสวรรค์ขึ้นนรก up to you และแต่ทำบุญไว้ ใช่หรือไม่จริงหรือไม่จริงใจก็ เขาไปเจ้าหูว่าจะตายได้บอกหูหูจะจะวันเกิด ใจก็เจ้าแต่สิ่งสำคัญภูมิใจขนาดที่ได้ว่าลางานแล้วก็มาแห่นที่นี่ เพราะโอกาสดีๆบ่ได้มีมาง่ายๆสิ่งสำคัญขอให้สุขภาพแข็งแรงและเป็นคนดีของสังคมแล้วก็ อย่าลืมสร้างสมบุญมีต่อไปด้วยการคิดดีทำดีอู้ดีและเป็นคนดีของสังคมยะถาวาริวหาภูราภูเรนติสาคลาสัพพีติโยวิวัสสันตุสัพพะโลโควินาสันตุมาเตภวันตารายโยสุขีทีคายุโกอภิวาทานาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรังนิพพานังพระจโยโหนตุขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความดีหมดคุณทุกทั้งปวง หนึ่งหกหกหนึ่งบนล่างแล้วแต่แตงเกียวขอบคุณเจ้า
ที่แต่ว่าใจยามนะ เป็นตู้ลุงซิกบอกหมาเหรอเนี่ย
จ้า <laughs> นอกจากจะเป็น security แล้วยังเป็นเมียเจ้าฝรั่งนะฮะ
เอาวิ่งออกดู ตู้ลุงซิกบอกมาก่อนเนี่ย อาสาวงามประจำที่นะคะนี่
อันประเพณีตีนธาตุวัดปงสนุก ข
ขอให้มีความสุขนักๆนะเจ้า ขอให้ท่านที่มา ปลอดโรคทุกภัยนะเจ้า น้องน้ำฝนขอวิงวอนท่านคณะกรรมการช่วยฮักและเอ็นดูน้องน้ำฝนด้วยนะเจ้า
อันไผ่อยู่ใกล้ร้านขายยาซื้อยามาส่งให้นางงามกันนะครับ
เป็นเป็นจ้อยเป็นข้าวเป็นเครือนที่เขากลัวเหี่ยวซดว่าทอรุ่นนี้นะเจ้าหูรูดสมบอกให้ดีนะเจ้า เอาหงายไม้ขึ้นน้อยกว่าไม้บนโต๊ะนะหลายปานเป็นหมื่นก็หนาไม้อะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะเจ้าน้องไนท์นะเจ้าเพนซินี ศรีสว่างวงศ์นะเจ้าน้องไนท์เป็นคนละปูนเจ้าถึงวันนี้อายุยี่สิบเก้าปีเจ้าอยู่อ่าเป็นคนละปูนมาเมื่อละเจ้าละบ้านน้องไนท์ขายของชำแล้วก็ขายยาเมือง วันนี้มีโอกาสได้เดินทางมาถึงเมืองลำปางนะเจ้าก็หันในเพจตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะเจ้าผู้สึกว่าจะเล่นโซเชียลน้อยไปหน่อยนะเจ้าเลยมาหันว่าเปิ้นห้ามสมัครนะเจ้าวันนี้ก็ตามรอยมานะเจ้าอันนี้นะเจ้ายาผงแดงนี่ขออ่าบับัจใจบัจใจจะมาเอารางวัลจากเปิ้นเนาะแต่อู้ถึงมาได้ว่าข้าเจ้าขายตั้งแต่น้อยตั้งแต่เป็นถุงกระดาษแล้วแม่ก็เจ้า เออนะเจ้าโอ้ยวันนี้ก็ดีอกดีใจอยู่ตั้งใดเจ้าเดี๋ยวข้าเจ้าจะลงไปกราบงามๆ
เสื้อเหลืองนั่นเลยเจ้า
อ่ะเสื้อเหลืองนี่เนาะ
เจ้า
เหมือนกันเลยอ๋อไม่ใช่กัน เจ้า
โอเค ไม่ ไก่ขาเดียวก๋วยเตี๋ยวปูยงลูกโป่งยาสี ยาสอนเจ้า สวัสดีเจ้าน้องจือน้องนันทิดาแก้งนอนหงายหรือน้องเบาหวิวเจ้า สาวงามตัวน้อยๆติงามตั้งแต่หัวจดตีนตีนจดหัวงามใบงามเงาจะได้แล้วน้องก็ขอฝากพี่น้องชาวชุมชนปงสนุกเป็นแหงเฮียแหงใจให้น้องเตยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า แม่อู้น้องครับ
ว่า งามเอองามหมายเลขเก้านะน้องเบาหวิว ลำดับต่อไปนะเจ้าขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสาวงามหมายเลขสิบนางสาวดอชดาเข้าห้าแน่ เออเสหน่อยหนึ่งนะวันเนี้ย นักหัว
ขอกราบพี่น้องตั้งหลายตึงไม่ยิงตึงพอใจหมูตั้งหลังนี่กระเทย พวกกระเทยเขาอยู่กันเป็นกลุ่มวันไหนมาชุมนุมก็สนุกจังเลย พวกกระเทยเขาไม่เคยก่อเหตุตุ๊เจ้านั่งเตศก็ยังเป็นกระเทย พวกกระเทยเขามีอยู่มากลายเท่าจนเขาเอิ้นยายแต่สุดท้ายก็คือกระเทย สวัสดีเจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในงานแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตั้งที่อยู่ตั้งไล่สดตัวนะเจ้า ข้าเจ้าดอชดาเข้าห้าแน่ ปีแล้วข้าเจ้าก็มาก็ได้วุ้นเส้นกับยาผงแดงกับพระราชอินแขวนที่บ้าน ปีนี้ข้าเจ้ามาใหม่ข้าเจ้ามีทุนเพราะข้าเจ้าเอารถไปเข้าไฟแนนซ์สิริเรซซิ่ง หนึ่งเก้าเก้าเก้าขอเสียงปรบมือให้แม่สีนวลหน่อยนะเจ้า อุ้ยม่วนเจ้า วันนี้นะเจ้า ข้าเจ้ามีอย่างมากมาย สุดท้ายนี้ข้าเจ้าบอกฝากบอกไว้ว่าอายครูบ่ฮู้วิชา อายภรรยาบ่มีบุตรแต่ถ้าอยากเสียวสุดๆจะไปดีอายตุ๊ดอายกระเทยนะเจ้ายินดีเจ้า
ห้ามพาดพิงคณะสงฆ์นะคะวันหลังนะคะ <laughs> ป้าตุ๊เจ้านางเทพเป็นกระเทยไม่ได้นะคะ <laughs> พาดพิงได้ให้เล่าขวัญเอานะคะ <laughs> สาวงามหมายเลขต่อไปเจ้าหมายเลขสิบเอ็ดขอเสียงปรบมือให้กับนางสาวปรางทิพย์มณฑาทองค่ะ
สวัสดีเจ้าน้องปรางทิพย์มณฑาทองนะเจ้าต้องมาปีที่สองแล้วนะเจ้าปีแรกน้องก็มานะเจ้า น้องมาใน การพรีเซนต์ก๋วยสลากกระพัดนะเจ้า ที่ว่าวัดไหนก็ต้องมีประเพณีและก็เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันนี้อยู่นะเจ้าเป็นประเพณีอันดีงามนะเจ้า ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องในของที่เราต้องใส่อันสลากกระพัดต้องมียาพระธาตุอินแขวนอยู่ตัวนะเจ้า สุดท้ายนี้น้องก็มีอย่างมากนะเจ้าขอฝากไว้ว่าในน้ำมีป่าในนามีข้าวในกระเป๋ากระเทยเท่ามียาผงแดงกับพระธาตุอินแขวนเจ้าสวัสดีเจ้า
อ่าตามไว้นะเจ้าสาวงามลำดับต่อไปนะเจ้าหมายเลขสิบสองนะเจ้านางสาวนริศรานามปัญญาหรือน้องหนุ่งหนิงเจ้า
สวัสดีเจ้าหมายเลขสิบสองน้องหนิงหนิงนริศรานามปัญญา ปัจจุบันน้องหนิงหนิงประกอบอาชีพเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมเจ้า วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลีเทคนิคล้านนาเชียงใหม่เจ้า น้องหนุ่งหนิงเดินทางมาจากอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง วันนี้น้องหนุ่งหนิงรู้สึกยินดีและดีใจขนาดเลยเจ้าที่มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่บ้านเฮาจัดนะเจ้า ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ที่เปิดโอกาสให้กับตัวน้องหนุ่งหนิง และเพื่อนๆผู้เข้าประกวดทุกๆคนได้มาแสดงศักยภาพของตัวเก่าบอกว่าเราจะหน้าตาแบบไหน รูปร่างแบบใด ประกอบอาชีพอันหยังขอให้เรามีความมั่นใจเจ้า เพื่อลงมือทำตามความฝันเราเหมือนน้องหนุ่งหนิงทำในวันนี้เจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอเสียงปรบมือกับคุณครูหนุ่งหนิงด้วยเจ้า ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามหมายเลขที่สามนะเจ้านางสาววัชราวลีศรีโสธรหรือหญิงนุ่มของเราในค่ำคืนนี้เจ้า
ป่าสีทองของอำไพกระเทยหน้าใหม่ ขอมาเอามงวันนี้กำเจ้า สวัสดีเจ้า วัชรารีศรีโสธรหรือหญิงหนุ่ม อายุ สามสิบหก ปี วันนี้ข้าเจ้าได้นำชุดยอง ปิ้นชุดปื้นบ้านของบ้านข้าเจ้า ได้ฮือพ่อแม่พี่น้องได้เชยชมความงาม ตึงชุดตึงหน้าตาของข้าเจ้า และวันนี้ข้าเจ้าได้ทำธุรกิจโสนโตนะเจ้า คือการปล่อยเงินกู้ลอยละเจ้าเจ้า กับขายหวยใต้ดินเจ้า
ตำรวจมันหยับเลยเจ้า
พี่น้องสนใจแอดไลน์ข้าเจ้าได้เลยเจ้า
เก็บเก็บขาตงเข่าวัดนะเจ้า
แถมอย่างหนึ่งก่อนจะไปข้าเจ้าขอกล่าวคำดีๆแฮมสักกำเจ้า มีเงินปิ้นหมื่นปิ้นแสนบ่เต่ามีลูกมีหลานปิ้นกระเทยขอบคุณเจ้า
พูดผิดค่ะ มีเงินเป็นแสนเป็นล้านค่ะ <laughs> ไม่เท่ามีลูกหลานเป็นกระเทยหนูตกคำว่าล้านไปอะลงไปรับมาลัยน้ำใจข้างล่างนะคะ ขอเสียงประมือให้กับหมายเลขสิบสี่ของเขาเจ้านางสาวปัณณธรสิงห์กำหรือน้องลิฟเจ้า
สวัสดีเจ้า เสียงก้องเสียงกอง เสียงมองต่ำเท่า เสียงตู้เจ้าเต้ทำ เสียงแห่ครัวตาลวัดปวงสนุกเจ้า เจ้า น้องรีบหมายเลข สิบสี่ ปณธรสิงห์กำ เดินทางมาจากอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเจ้า จะได้แล้วขอฝากพี่น้องบ้านปวงสนุกและก็คณะกรรมการช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้น้องรีบสาวหน้ามนต์คนหน้าใสคนนี้ตัวหน่อยเจ้า ยินดีเจ้า
หมายเลขต่อไปนะเจ้าหมายเลขสิบห้านะเจ้า เมียวดีแก้วกลางดงหรือน้องแก้วของเราขอเสียงปรบมือเจ้า
คิดมาอุราซ้ำซ้อผัวไปนอก ไปนำ เอาไปก็เอาไป เอา จำนำแล้วค่อยจะทำอย่างไรสวัสดีครับสวัสดีเจ้าเมวดีแก้วกลางดงหมายเลขสิบห้าอายุห้าสิบสี่นะเจ้า ฉายาของน้องแก้วก็คือว่า เมวดีแก้วกลางดงโอบลึก
อันนี้อู้ถึงอย่างแล้วสาโคกกระเจ้า
วันนี้ก็มาได้ชุดของห้วยกาไก่จังหวัดลำปางนะนะเจ้าตามที่มีดินขาวนะครับที่เออนะเจ้า ที่มีดินขาวเยอะๆที่จังหวัดลำปางสามารถเอามาทำเป็นถ้วยดูถ้วยกากไก่ที่น้องแก้วชื่นชอบมากๆเลยนะเจ้า
อันดีๆคุณแม่ อ่า ข้างในมีอะไรอีก
ถ้วยกาไก่ถ้วยกาไก่อันข้าวมันไก่หนูชอบชอบถ้วยกาไก่ใส่ไข่ใส่ไข่พะโล้ใส่พระเจดีย์อินแขวนใส่เครื่องเทศพระเจดีย์อินแขวนหนูชอบชอบ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นชามโต ใส่ถ้วยกาไก่หนูชอบชอบขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างโดยเป็นไรอร่อยแน่จริงเออ
อ่ากว่าจะลงนะสวัสดีครับสวัสดีเจ้าอ่ะเออ
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
คุณปี้นะคุณแม่เมีย